สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ โดยตัวนี้ตั้งราคาอยู่แค่เพียง แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ กับรหัสที่มีสกิน Bleach สกินหนึ่งในเกม ROV ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในเกมนะครับ เพราะบางคนหมดเงินไปเกือบ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อสกินตัวนี้สกินเดียวสำหรับไบรท์โทชิโร่สกิน Bleach ตัวนี้นะครับ และยังมีอาซึนะ วี สอง ใน ไอ ดี นี้ Medical Skin Miracle Skin อีกเพียบ มวยไทยมี Snow Festival กับ Limited และ Ultimate ก็มีฮีโร่ครบ รูนครบ จะมีอะไรคุ้มไปกว่าราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อีกบ้าง ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ใครก็ตามที่สนใจมาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นในดีนี้ฮีโร่หนึ่งร้อยสิบห้า สกิน สามร้อยสิบสอง นะครับ win rate อัตราชนะตามนี้เลย rank เคยสูงสุดก็สุเอ่อ Conqueror และก็กรอบโปรไฟล์เรืองแสงที่ใส่อยู่จาก Valor Pass ซีซั่นหกนั่นเอง ประวัติครับ ฮีโร่หลักๆที่เจ้าของไอดีนี้นิยมเล่นมีลอเรียลโอเมนเทวนาซูเปอร์แมน มิน่า มูหลาดวูคองซานิสเรียวมะบัตเตอร์ไฟและอีกมากมาย นี่คือความชำนาญของแต่ละตัว สกอร์แข่งขันมีการเล่นจัดอันดับตามนี้นะครับ แล้วก็ภาพรวมในแต่ละโหมดจัดอันดับจำนวนแมตช์อัตราชนะตามนี้ใครดูไม่ทันคือ stop ได้เลย สกอร์ผู้เล่น หนึ่งร้อย คะแนนเต็มฉายาสมรภูมิไม่มีแชมเปี้ยนชิพเคยเล่นในซีซั่นสองได้ Single Crown แล้วก็ตัวในส่วนของความสัมพันธ์ลบหรือเพิ่มได้จัดการได้ตามสะดวกครับ ฮีโร่และสกินกันต่อเลยนะครับ เริ่มกันที่ฮีโร่ฮีโร่ใน ไอ ดี ROV ตัวนี้ครบทุกตัวเหรียญในเกมเหลือ ห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญนะฮะ ถ้าอนาคตมีฮีโร่ใหม่ซื้อได้เลยอีกสองตัว เพราะฉะนั้นฮีโร่จะครบไปได้อีกหลายเดือนเลยนะครับ และในส่วนของสกินใน ไอ ดี ROV ตัวนี้ก็มีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบสอง สกิน เราจะไล่ตั้งแต่สกินที่อยู่ในกิจกรรมปัจจุบันที่ไปเด้งด้านบนนะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ เริ่มที่สกิน Valor Pass Lindis แล้วก็ไล่ไปจนถึงตัวสุดท้ายเป็น Limited ของ Turen Legionnaire นี่คือสกินทั้งหมดที่มาเด้งด้านบนนะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อจากตัวถัดไปจนถึงตัวสุดท้าย มี Legend ของ Joker สกิน S Dreamer ของ Phoenix Greg หิมะ Snow Festival Limited สกินต่างๆ เอส ตี วูคองทองนะครับ แล้วก็มี Limited นาคอสชุดว่ายน้ำ มี Miracle Turning Swallow Strike ของนาเอของเรียวมะ แล้วก็ Supreme Skin ไม่ว่าจะเป็น Green Neck และสกินครบรอบ สอง ปีของ Weave Legend ของ The Flash Limited ของ Richter Limited ของ Sata ของ Turen สกินไทยของ Aram Esteem Turen ทอง Medical Skin หุ่นยนต์ Teonas เอฟ อี อี เอ็กซ์ วัน Silver Wing และก็ยังมี Limited อีกมากมายของ Enzo Miracle เอลสุ Demonic เอ่อ Demonic Creation มีด้วย แล้วก็สกินที่ต้องคลิกให้ดูนิดนึงอย่าง Asuna วี สอง จาก Sword Art สกินที่มีเงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้นะครับ เป็นหนึ่งในสกินที่หายากที่สุดของเกม ROV ซึ่งไอดีนี้มีให้คุณเฉยเลยครับ จัดไปเลยครับในราคา เจ็ดพัน เอ้ย แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จะลดเฉยเลย ขออภัยครับ แล้วก็มี Miracle ของยอน สกิน Limited สกิน Demon Slayer สกิน collab ต่างๆ อีกมากมายของเซลฟิตเนี่ยนะครับ มี Esteem Wallet Triger Happy Golden Dragon ด้วย แล้วก็ Supreme Skin Illumia Limited ของ Well High Limited ของต่างๆนะครับของ Seal Seal Supreme Miracle Demonic Creation เนี่ยก็ยังมีในส่วนของซานิดด้วยนะครับ หายากมากๆครับ คุณตีได้เลย Miracle ตัวหนึ่งประมาณ พันห้าร้อย บวกบวกอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี นี้มี Miracle ตั้งหลายตัวนะฮะ แล้วก็ยังมี skin ที่ผมแจ้งไปว่ามีมูลค่าในการสุ่มสูงที่สุด เพราะตอนกิจกรรมมันมามันไม่มีการันตี และคนบางคนหมดกันไป แปดพัน กว่าบาท เก้าพัน กว่าบาท บางคนเกือบหมื่น เพราะฉะนั้นนี่คือ skin ที่มีมูลค่าสูงอันดับต้นๆ หรือแทบจะเป็นที่สุดของเกม ROV ที่เคยมีมา ก็เรียกไม่ผิดครับ เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้มี skin Blight Toshiro ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ และก็ยังมี skin ไทย Miracle ลาวิลอุลตร้าแมนฟลอเรนติโน skin limited skin เอโรเฮลบอล legend เอมิลี่ limited ไฮยาเตะ และก็ legend skin ต่างๆ ultimate อย่างมาลอชหุ่นยนต์ แล้วก็ skin เวฟเซเนสเทรีย ultimate คาเฟนี่เชอรี่บรอซัมแล้วก็มี legend ต่างๆ skin ลาสมวยไทยซื้อไว้แล้ว legend เตี่ยวเซียนก็มีเวฟนอกจากเซเนสเทรียมียีน่าด้วย แล้วก็อีโววูคองฟูดมังกี้เวลสองนะครับ มี Evo Van เวลหนึ่งแล้วก็ ultimate skin ลอเรียวูคองแล้วก็ legend กับวอลเลอร์พาสอีกมากมายครับ Evo นาคอสเวลสี่ Evo Butterfly เวลสอง skin legend อีกเพียบ ultimate คิวเลนหุ่นยนต์ไวโอเลตนางฟ้า <laughs> ผมเรียกงี้เลยแล้วกัน Dream Guardian เนี่ย แล้วก็มี Valor Pass ของคิวเลนนะครับร่างตำรวจอวกาศ แล้วก็สิ้นสุด skin สุดท้ายคือจะเป็น Limited เอ่อเป็น legend ของเอรันดอร์แล้วก็ epic ทั่วๆไปของมาแกงก้า นี่คือ skin สุดท้ายแล้วจริงๆ นี่คือ skin ทั้งหมด สามร้อยสิบสอง skin ซึ่งผมบอกเลยว่า แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คุ้มแน่นอนครับ แค่มี Blight Toshiro และ Butterfly วี สอง ก็คุ้มเกินราคาแล้วครับ นี่ยังมี Miracle Medical แล้วก็พวกมวยไทยพวก ultimate อีกกรอบโปรไฟล์เรืองแสงอีกฮีโร่กับ rune ครบอีก โอ้โห จะหาตอบโจทย์กว่านี้คงยากครับ แล้วก็ ไอ ดี นี้ยังมีในส่วนของพวก rune เนี่ย ที่เรียกได้ว่าเพียงพอที่จะเล่นได้ทุกเกม ทุกตัวละคร คุณจะเห็นได้ว่า rune ใน ไอ ดี นี้ สิบ ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อไปเพื่อแข่งในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ไอ ดี นี้เพียงพอที่จะเล่นได้ทุกสายและได้ทุกแผนการเล่น และชิ้นส่วน rune เหลืออีกเกือบ สี่แสน เลยนะครับ สามแสนแปดหมื่น นะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆ rune ก็เป็นอันหายห่วงครบเลย และก็ในส่วนของปรับแต่ง ไอ ดี นี้มีเอฟเฟกต์สังหารตามนี้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วาร์กมี หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วิ่งมี หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ชิ้นครับ ส่วนอีโมจิมีทั้งหมด สี่สิบห้า อัน ผมจะไม่ได้พาไปดูทีละอันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็พวกนี้เนี่ยก็ให้เป็นสิทธิ์ของใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ต่อเข้าเช็คในคลังของด้วยตนเองได้เลย ทีนี้ไปดูกันที่คลังของในเกมกันบ้างครับ ไอ ดี นี้ก็มีบรรดาบัตรเช่าฮีโร่ skin อีกจำนวนมากที่สามารถกดรับได้ในคลังของ แล้วก็มีพวกไอเทมตราอัญเชิญเอฟเฟกต์วาร์ปต่างๆ ที่เป็นแบบจำนวนวันนะครับ ก็สามารถรับได้ แล้วก็ลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่อีก หนึ่ง ร้อยสิบสอง ลูก เรียกได้ว่าสุ่มได้ยาวๆ และบัตรเปลี่ยนชื่อมี ยี่สิบเก้า ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน สิบ ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ไอ ดี นี้ปุ๊บ เปลี่ยนชื่อเล่นได้ทั้งหมด สอง ครั้ง และที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะ แล้วก็มีคริสตัลแดงในการแลก skin ระดับ Supreme ได้ทันทีอีก หนึ่ง ตัวเอาไปแลกได้เลยสำหรับ skin Supreme ในอนาคต ก็แลกได้เลย หรือจะแลกตอนนี้เนี่ยก็มีอย่างคริสซี่ปาบิโลนให้แลกนะครับ นี่คือของในคลังทั้งหมดครับ และ rank ปัจจุบันเดี๋ยวต้องรีซีซั่นนิดนึงนะครับ อาจจะเสียเวลาหน่อย ก็ซีซั่นที่แล้วแทบไม่ได้เล่นเลยครับ ก็จบที่ Diamond ไอ วี น่าจะเริ่มที่ Platinum แน่เลยผมว่า ก็ไม่น่าคณามือครับ ใครที่ซื้อต่อไปผมว่าคุณมีศักยภาพพอที่จะเล่นดันขึ้นอยู่ละ เพราะงั้น rank เป็นแค่ใบเบิกทางเฉยๆครับ Platinum สอง เอาไปเลยครับสำหรับ ไอ ดี นี้สำหรับ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจอยากซื้อ ไอ ดี นี้ละก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ เจ เติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ คลิกติดต่อสั่งซื้อกับเราได้เลย ฮีโร่ครบรูนครบของดีขนาดนี้อย่าพลาดเลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว ไอ ดี ROV ครั้งถัดไปจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ